ค่ะตัวนี้
Blow off valve ผมไม่รู้หรอกเขาใช้คืออะไรแต่ผมว่า มาก่อนได้ก่อนนะต้องบอกได้เลยมาก่อนได้ก่อนก็ใกล้ถึงรถเรากดเลยเครื่องจะทำการสตาร์ทแต่งหล่อมาแล้วนะแบบไม่ได้แต่งเครื่องแต่งเลยนะแต่งดูให้หล่อเบาะเบิกเขาเปลี่ยนใหม่กระชับแบบแน่นที่สำคัญมีการตรวจรถมาเรียบร้อยนะครับ
ใช่ เฮ้ยหนูว่าหล่อ อ่าฮะใช่ค่ะเท่มาก ตรวจรถโดยบริษัทชั้นนำนะคะไฟเรืองแสง on ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ
ผมจัดโปรโมชั่นสวยๆให้โปรวันเกิดสวยๆให้สมกับวันเกิด
ค่ะ เรียกว่า
คนค้นรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับ
All New Honda Civic FE นะคะ 1.5 Turbo EL รุ่นเริ่มต้นนะปี 2023 จดทะเบียนปี 24 คันนี้ใหม่มากๆค่ะ
ครับผม ไม่วิ่งเพียง 40,000 โลนะครับป้ายแดงขายนะครับ
ใช่ค่ะ
965,000 บาทเราไปดูภายนอกกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เรามาเป็นวัยรุ่นกันสักหน่อยนะคันนี้เขาเสริมหล่อมาให้ติดตัว H แดงมาให้ Type R ทั่วไปแล้วเรามีลิ้นมาให้ด้วยตัวป้ายทะเบียนเปลี่ยนแนวมาให้ใหม่นะจ๊ะ
แค่เปิดนะ แค่เปิดนะกลิ่นใหม่ติดมือเลยไม่ขยับเลยดูนะแก้มเห็นไหมไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยขยับเลยเนี่ยข้างในใหม่มากมาร์กอะไรอยู่ครบเลยนะ
ค่ะ โอ้โห ใช่เมื่อสักครู่ที่นิ้งบอกว่าสีมันลายตาคือมันจะมีสีแต้มจากโรงงานเนาะสีมาตามจุดต่างๆเนี่ยอยู่ครบชัดเจนด้วย
ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 แต่เป็นเทอร์โบถูกไหม
ใช่ 1,500 เทอร์โบแล้วก็คันนี้นะมีตกแต่งมาเพิ่มเติมนะมีแต่งเครื่องมาเขาจะเป็นตัว
ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับผม
Blow Off Valve นะคะตัวนี้
Blow off valve ผมไม่รู้หรอกเขาใช้คืออะไรแต่ผมว่า
<laughs> โอเคไปต่อค่ะ
แต่เครื่องใหม่มากผมบอกเลยให่ม่มากเลย
ใช 1.5 เบนซินเนาะเทอร์โบแล้วก็178แรงม้านะเพิ่มมาจากรุ่นก่อนๆเดิมมาอีก5 แรงม้าแล้วก็แรงบิด240
ครับผม
นิวตันเมตรค่ะ
ด้านข้างนะครับแม็ก16ยางปี 2023นะครับหล่อๆแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่แท้เดิมโรงงานค่ะทุกส่วนอุปกรณ์ฟังก์ชันยังใหม่หมดเลยนะคะวิหนูดูใกล้ๆสีเงาเงา
ครับผม นี่ครับไม่มีรอยขยับแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คันนี้ถูกที่สุดอีกต่างหาก
ไปต่อกันทางด้านหลังค่ะ
มาด้านหลังครับผมสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะต้องบอกได้เลยมาก่อนได้ก่อนครับ
ค่ะ เนี่ยเอาไปเสิร์ฟภาพลักษณ์ตัวเรานะใครอยากได้รุ่นนี้เป็น
มา ด้านหลังเป็นไงครับผม
LED ค่ะแบบ C Type เนาะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบบาร์แล้วนะคะเสิร์ฟ
ครับผม
ducktail มาให้ติด Type R มาให้ 2จุดนะ
เซ็นเซอร์ 2 จุด
H แดงทั้งคันค่ะคันนี้ท่อเป็นท่อออกคู่อยู่แล้วค่ะ
ท่อคู่ด้วย
ในท่อเดิมโรงงานนะคะ
ท้ายสวยงามไม่มีขยับเลยฝาท้ายเดิมนะครับผม
ใช่ค่ะ
รอยเชื่อมต่อจากทางศูนย์นะยังอยู่ครบนะ
ค่ะ เปิดมาเจอยางอะไหล่แล้วอุปกรณ์เปลี่ยนยาง
ยาง อะไรเช่นเดิมครับยางอะไรยังไม่ได้ใช้นะครับผมนะ
ยังไม่แตะพื้นเลยค่ะอ่างรางเดิมๆนะคะความพิเศษของHonda
ยังเดิม
Civic นะคะตระกูล Honda เขามีอยู่แล้วคือการสตาร์ทรถนะคะจากภายนอกนั่นเอง
ครับ สตาร์ทรถด้านนอกก็คือปิดกุญแจให้หมด
ใช่ค่ะ
ปิดฝาให้หมดนะเพียงใช้นิ้วกดกั๊ก
ใช่ สมมติเราล็อกรถอยู่ ใช่เขาเรียกว่ากดสตาร์ทจากรีโมทคอนโทรลนะคะก็อุ่นไว้สักแป๊บนึงเรียกว่าให้มันเย็นขึ้นน่ะเปิดให้แอร์มันเย็นทำงาน
ก็สามารถสตาร์ทได้ นะ ใช่ สมมุติเราไปเดินห้างหรือใกล้ถึงรถเรากดเลย
ใช่ค่ะ
เครื่องจะทำการสตาร์ท
นี่
ขึ้นไปอีกทีเราก็สตาร์ทอีกที
ค่ะ นี่กำลังแอคท่านะใครเป็นเจ้าของคันนี้เอาไปเที่ยวปีใหม่พอดีนะพี่ตั้ม
เหมาะว่ะ
เฮ้ย
เหมาะนะ
พี่อายุหนูไม่ได้ค่ะพี่ไปต่อค่ะ ที่บอกว่าแต่งอะพี่ตั้มเขาไม่ได้แต่งมาเยอะนะเขาใส่อุปกรณ์เสริมมาสวยๆงามๆเท่านั้นเอง
เขาใส่ดูหล่อครับผม
ใช่ไม่ได้ดัดแปลงเขาใส่ให้หล่อเฉยๆ
ดูครับ
โอ้
รอยปกติเดี๋ยวเราไปลองขับ
ย
Civic FE นะครับ 1.5 เทอร์โบคันนี้ว่า
ค่ะ
สมรรถนะความแรงแค่ไหนกัน ขึ้นมานั่งก็รู้สึกแบบเบาะเบิกเขาเปลี่ยนใหม่กระชับแบบแน่นนะนั่งก็กระชับเลย
อ่าฮะใช่ค่ะ มันเริ่มหรูขึ้นนะทันสมัยขึ้นตัวหน้าจอเห็นไหมสกรีนเขาได้เป็นแบบลอยตัวมาแล้วนะคะขนาด7นิ้วตัวนี้มีรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะจอเรือนไมล์เนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็น TFT ขนาด7นิ้วเหมือนกันก็คือแบบสีสันนั่นแหละเหมาะกับพี่ตั้มเนาะเหมาะกับวัยพี่ตั้ม
นี่ ถุงเถิงใช่ถุงเถิง
<laughs> ใช่ด้วย
เพราะใบผมยังกำลังน่าใช้เลย
<laughs> วัยผม อ่ะขอเทสหน่อยกับเครื่องยนต์นะคะเทอร์โบ 1.5 ก็178แรงม้านะคะ
ใครว่าเขาอืดเขาไม่อืดนะ
220 นิวตันเมตรจ้ะ
เขาไม่อืดนะ
ไม่อืดสิคะจะอืดได้ไงเพราะว่าคันนี้มันแรงม้ามากกว่าตัวเก่าๆตัว 1.8
ใครว่าเครื่อง 1,500แล้วเขาแหมเล็กที่ไหน
ใช่ค่ะใช่ตัวพวงมาลัยเนี่ยพี่ตั้มเห็นไหมว่าเขาตกแต่งมาให้นะ
มัลติฟังก์ชันซ้ายขวาสองฝั่งเหมือนกันนะครับผม
ใช่ค่ะ เรื่องความปลอดภัยเทคโนโลยีนะจะบอกว่าคันนี้เป็นแค่ Civic ใช่ไหมเป็น Civic แต่เขามีเทคโนโลยีแบบ
ใช่
Honda Sensing เพราะฉะนั้นเราจะได้มาตั้งแต่ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะรักษารถให้อยู่ในช่องเลนนะช่วยเตือนก่อนการชนทุกสิ่งทุกอย่างเรามีมาให้ครบด้วยคันนี้นะคะรวมถึงมี
ครับผม ครับ
Adaptive Cruise Control ด้วยแหละก็คือปรับความเร็วแปรผันตามคันหน้านั่นเองเห็นไหม
ครับ ภายนอกนี่เขาแต่งหล่อมาแล้วนะแบบไม่ได้แต่งเครื่องแต่งเลยนะแต่งดูให้หล่อ
ใช่ นี่หนูว่าหล่อนี่พูดจริงๆแล้วหล่อจริงนะเท่มาก
นะ ที่สำคัญมีการตรวจรถมาเรียบร้อยนะครับว่ารถเราอะคุณภาพเกรด
ใช่
A แน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นใบ cer ของรถคันนี้ให้ด้วยนะคะรวมถึงรถทุกคันของเรานะคะที่วิสาหอโต้คาร์เราเนี่ยจะตรวจรถโดยบริษัทชั้นนำนะคะตัวช่องแอร์เขาอย่างพี่ตั้มเคยแซว
ธานิน วิทยุธานิน
<laughs> เดี๋ยวเขารู้ไวก็ไหนบอกว่าเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
อ๋อ โอเค
อ๋อนี่ก็แบบเลโทรนะคะไม่ใช่
ปรับง่ายนะซ้ายขวาขึ้นลงแค่นี้เอง
จ้ะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ค่ะแถมตรงนี้ยังมีมาให้ก็คือตัวกล้องหน้ารถ
ครับ
ชุดตกแต่งเขาจะมีเรื่องของไฟเรืองแสงเหมือน ambient light ในรถอะค่ะตอนก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะและโปรโมชั่นของเราพี่ตั้มคะเราก็จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้ด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวไปจัดให้โปรโมชั่น
เมื่อกี้พี่ตั้มบอกไปยังมีเรื่องของโปรโมชั่นเดือนเกิดด้วย
เดี๋ยวเดือนเกิด
สำหรับคุณลูกค้าที่เกิดเดือนไหนก็ตามนะลูกค้าเตรียมล็อกวันไว้เลยนะคะสามารถติดต่อมาหาเราได้
ว่าเกิดเดือนนี้บอกได้เลยนะครับผม
ล็อกไว้ก่อนนะเพราะคุณจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่
เดี๋ยว ผมจัดโปรโมชั่นสวยๆให้โปรวันเกิดสวยๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้สมกับวันเกิด
เรียกว่าที่ไหนก็ไม่มีให้แล้วกันนะโอเค
ครับ ตั้มดูแล้วนะครับ Honda New Civic นะครับ
ใช่ค่ะ
1.5 FE Turbo นะครับ ปี 2023 จน 2024 ไม่วิ่งเพียง
ค่ะ ใช่ค่ะ
40,000 โลเองนะครับผมตอนค่าตัวน้องออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
965,000 บาท
ใช่
วันนี้นะครับวิสาโตคาขายเพียง 799,000 บาท
โอ้โห
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นต้นๆเองนะครับ
นี่แหละค่ะ
เช่นเดิมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ว่าท่านจะมีผ่อนบัตร Visa Master AEON Easy Buy ผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน 12 รอบบิล
ค่ะ ค่ะ
สามารถมาเช็คสิทธิ์ได้เลยครับ ท่านชอบรถเช็คสิทธิ์แล้วได้วงเงินท่านขับรถกลับบ้านโดยใช้เพียงบัตรประชาชน 1 ใบ ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้น
พี่หนูชอบรถ
โอเคบัตรประชาชนอยู่ไหน
<laughs> ได้ไหม โอเคหนูอยากเอาคันนี้นะเอาทุกคัน
โอเค ในกรณีที่ไม่ได้สิทธิ์ล่ะก็ไม่ต้องน้อยใจครับผมก็สามารถทำได้โดยแค่ยื่นเอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน
ค่ะ
statement 6 เดือนก็สามารถรับรถได้เหมือนกัน
ดูรถทุกคันได้ที่ www.wisanautocar.com นะคะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยที่ 0811331221 ค่ะหรือโทรหาพี่ตั้มโดยตรง
0911202384
แล้วก็เพื่อไม่พลาดนะคะเรายังมีไลฟ์สดให้นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะ search คำเดียววิสารออโต้คาร์นะสาขาบางบัวทองนะใครสนใจรีบทักเข้ามานะเพราะอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้
ครับผมและไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามตั้มและนิ้งจะนำรถคันไหนที่ถูกใจท่านหรือเป็นรถที่ท่านตามหาอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ